ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตเครื่องอบนะฮะ จะเป็นเครื่องอบสี อันนี้ก็จะเป็นแบบ MINI นะฮะ จะเป็นแบบใช้กล่องเอานะฮะ ก็แล้วแต่ครับว่าใครจะออกแบบมาเป็นสไตล์ไหนอะไรนี้ คือเครื่องตัวเนี้ยมันอยู่กับผมมาประมาณ10กว่าปีแล้วนะฮะ สมัยก่อนเนี้ยผมจะเลี้ยงนกกรงหัวจุกนะฮะ ผมก็คือ จะเอาไข่คือ เอาไข่มาฟักเองนะฮะ อันนี้ก็คือ ประยุกต์จากเครื่อง ไอ้ที่ว่าผมเคยทำคลิปไว้นะฮะ ลองย้อนกลับไปดูเก่าๆอะผมเคยเลี้ยงนกกรงหัวจุกไว้อยู่นะ อันนี้ก็คือผมก็เลยมา DIY ต่อนะ ก็คือ ไม่ได้แปลงอะไรมากมายนะ <coughs> ก็หลักการการทำงานของมันนะฮะ นี่ก็จะมีชุดปลั๊กไฟนะครับ อันนี้แล้วแต่คนจะต่อ อันนี้ก็คือจะเป็น ตัวหรี่ไฟนะ ตัวหรี่ไฟหรี่พัดลมอะไรพวกนี้นะฮะ หลอดผมก็คือแนะนำนะครับ ให้ใช้เป็นร้อยเขาเรียกร้อยแรงเทียนนะฮะ หรือว่าจะเป็นหลอดกลมธรรมดาทั่วไปก็ได้นะ ส่วน ตัวนี้ครับมันก็จะคล้ายๆแบบ thermofuse thermostat อะไรพวกนี้ก็คือ อุณหภูมิเกินมันก็คือจะตัดการทำงานนะ อย่างเช่น ผมตั้งไว้ที่ 34 ถ้ามันเกิน 34 องศาเนี้ย พัดลม 2 ตัวท้ายครับ มันจะมีพัดลมอยู่ มันก็คือจะเป็นระบบหมุนเวียนนะฮะ มันก็จะทำงาน สมมติว่าอุณหภูมิตกลงมาที่ 34 คงที่ครับ ถ้ามันไม่เกิน 34 ถ้า 35 พัดลมก็คือจะทำงานตามนั้นนะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ผมก็เอามาอบสีเล่นนะฮะ ก็เห็นเครื่องมันไม่ได้ใช้นานนะฮะ อันนี้ผมก็จะเปิดดูข้างในให้ดูนะฮะ ก็หลอดนะครับ หลอดก็จะประมาณนี้ฮะ คือตัวนี้จริงๆสามารถตั้งหรี่ได้นะฮะก็คือชุดวงจรตัวนี้ มันไม่ได้เป็นวงจรนะมันเป็นตัวปรับไฟหรี่เอานะฮะตัวนี้ ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ หรี่ไฟได้อะไรได้นะฮะ ก็คือ อันนี้ผมยังไม่ได้ต่อครบวงจรนะฮะอันนี้ก็คือสาธิตให้ดูคร่าวๆนะ เดิมทีผมก็จะมีตัววัดอุณหภูมิอยู่นะ ก็คือจะใช้2ชุดนะฮะจริงๆผมใช้ชุดนี้ชุดเดียว พอดีมันต้องต่อ switching supply นะ พอดี supply ผมไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้ผมก็แค่มาอบสีนะ อุณหภูมิที่ว่าผมเคยตั้งไว้ผมก็คือจะ mark ไว้นะฮะอยู่ที่ประมาณ35 36 38อะไรพวกนี้นะ ก็ลองใช้พวกมิเตอร์ลองจับวัดดูนะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นชิ้นงานเครื่องชาร์จนะครับ ก็จะเป็นของกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้ เผื่อใครสามารถนำไปประยุกต์ต่อยอดได้นะฮะก็คือเราสามารถทำตู้ให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้นะฮะหรือว่าจะเป็นกล่องกระดาษก็ได้นะฮะ ใครมีกล่องใหญ่ก็คือเหลือใช้ก็ลองมาประยุกต์ดูนะ ก็นี้เผื่อใครเอาไปต่อยอดหรือว่าแบบไปทำอย่างอื่นได้นะฮะก็คือเกี่ยวเรื่องการอบสีอะไรเงี้ย อาจจะใช้2หลอด3หลอด4หลอดแล้วแต่นะฮะอันนี้ผมจะใช้หลอดแค่หลอดเดียวนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ในส่วนของตรงนี้ผมก็เลยแบบเจาะฝานะก็คือใช้แผ่นพวกอะคริลิกพวกพลาสติกอะไรก็ได้นะฮะเพื่อให้เราแบบมองเห็นชิ้นงานนะฮะหรือว่าไม่ต้องทำก็ได้นะครับ อันนี้จริงๆก็ไม่จำเป็นนะฮะแต่นี้ผมก็คือ เจาะไว้ดูงานนิดหนึ่งนะฮะอะไรประมาณนี้ก็คือทำไว้ใช้เองนะฮะก็ไม่ได้ทำเกี่ยวเพื่อแบบรับจ้างหรือว่าอะไรอย่างนี้ นี่ก็คือชอบเกี่ยวพวกงาน DIY งานประยุกต์อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาอธิบายในส่วนของตรงนี้นะครับคือผมก็ไปเอา แผงของพวกเคสคอมนะฮะคือพอดีสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นช่างคอมนะครับผมก็เลยแบบว่า มันน่าจะมาประยุกต์กันได้นะฮะ ก็คือตัวนี้ทำหน้าที่อย่างคล้ายๆเป็นพวก thermo นะ อย่างผมยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าอุณหภูมิที่ว่ามันอยู่ในกล่องเนี่ยนะครับ ผมตั้งไว้ที่34ถ้าเกิน34ขึ้นไปนะครับพัดลม2ตัวที่เราเห็นจากด้านในนะฮะ มันก็คือจะทำงานพร้อมๆกันนะฮะ ก็คือตัวหนึ่งทำหน้าที่ดูดเข้าอีกตัวหนึ่งทำหน้าที่ เป่าออกนะฮะ ก็คือสมมติว่าถ้าเกิน34ขึ้นไป ยกตัวอย่างอย่างเช่น35 36พัดลมมันก็คือจะระบบหมุนเวียนนะฮะมันก็จะแบบถ่ายเทให้รักษาอุณหภูมิไว้ที่34นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนความร้อนด้านในนี่ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเราก็สามารถปรับเร่งเอาได้นะฮะ แบบก็ เกินนะครับผมเคยตั้งไว้อยู่ 40-50 เงี้ยก็สบายๆนะเพราะว่าหลอดถ้าเป็นพวกร้อยแรงเทียนนะฮะ มันก็คือจะแบบค่อนข้างร้อนมากกว่านี้นะฮะเพราะหนึ่งเราใช้ตู้อบไม่ใหญ่มากนะครับเป็นตู้อบเล็กๆก็คือหลักการนะครับผมก็คือจะมีตัวนี้อันนี้สังเกตไฟจากด้านในนะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเป็นตัวหรี่ไฟนะก็คือเป็นพวกหรี่หลอดไฟอะไรพวกนี้อะไรประมาณนี้ฮะ สังเกตตรงนี้ไฟที่มันอยู่ด้านในนะฮะผมก็คือจะปรับนะฮะ ถ้าเราสามารถก็คือดับได้เลยนะฮะ กับเปิดนะฮะ อันนี้ตอนที่ว่าผมหรี่นะฮะ แสงก็จะสว่างจ้าเลยนะ ยิ่งแรงมันก็ยิ่งร้อนนะฮะ ครับดูด้านในนะ ก็ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมนะฮะในการอบสี เดี๋ยวมาให้ดูรอบๆนะฮะก็คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมธรรมดาทั่วไปนะจะเป็นกล่องพลาสติกนะฮะ ด้านหลังผมก็จะเจาะพัดลมไว้นะฮะเห็นไหมฮะ ฝาก็สามารถเปิดปิดได้นะฮะ พอดีสลักฝั่งนี้มันหักไปนะฮะผมก็เลยไม่จำเป็นใช้นะฮะ ก็ลองไปดูนะครับเผื่ออาจจะไปต่อยอดทำเกี่ยวกับเพื่อเครื่องอบสีนะก็คือแบบ MINI DIY อะไรประมาณนี้ครับคือสำหรับงานเล็กๆงานไม่ใหญ่มากอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ดูเป็นแนวทางนะครับ ชุดไฟ2ตัวนี้ไม่มีอะไรนะฮะก็คือเปิดปิดพอดีผมใช้แบบ พวกบัตรกีด้วยนู่นนี่นั่นก็คือ ปลั๊กมันเหลือครับผมก็เลยแบบใส่ไปจริงๆก็คือใช้แค่ตัวนี้ตัวเดียวนะฮะตัวหรี่ไฟ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเบ้าไฟนะฮะ ก็เป็นไฟ220นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวโทโมนะฮะ ก็ลองไปดูนะครับว่าเผื่ออาจจะเป็นแนวทางได้นะครับในการแบบว่าเราทำเครื่อง อบสีเป็นแบบมินินะฮะ หลอดไฟก็หาได้ทั่วไปครับร้าน20 บาทมีขายครับ กับเบ้าไฟนะฮะ ก็ต้นทุน ถ้าไม่นับตัวกล่องนะอันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะไม่กี่บาท ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็พอดีผมจำใจที่ว่าจะต้องอบสีนะครับเพราะพ่นสีตอนเย็นนี่มันก็จะมืดแล้วนะฮะเห็นไหม ก็เริ่มเปิดไฟกันแล้วนะฮะ ก็ไม่ได้มาสอนทำหรือว่าอะไรนะครับวันนี้ก็คือจะมาให้ดูเป็นแนวทางนะฮะเผื่อใครสามารถเอาไปต่อยอดหรือว่าไปประยุกต์ทำอย่างอื่นได้นะฮะ ก็ผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับเผื่อมีอะไรเงี้ยงาน DIY อะไรพวกนี้ครับผมก็ออกมาแชร์แบ่งปันให้พี่น้องได้รับชมกันอีกนะฮะ ก็ ต้องขอตัวจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะฮะ อย่าลืมให้กำลังใจกดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย